ทุกๆวันคือวันที่เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิง ทั้งสำหรับคุณและเสื้อผ้าของคุณต้องต่อสู้กับกลิ่นควัน กลิ่นอาหารข้างทาง และกลิ่นเหงื่อ ใครกันที่จะสามารถเอาชนะกลิ่นเหม็นได้ ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรมาตรฐาน หรือดาวนี่สูตรเข้มข้น ด้วยเทคโนโลยี Clean Fresh จากดาวนี่ที่เข้าจัดการกลิ่นเหม็นอย่างมีประสิทธิภาพ น่าจะใช้ดาวนี่บ้าง เพื่อให้เสื้อคุณหอมสดชื่น ตลอดวันอันแสนยุ่งเหยิง
วันที่ 16 กรกฎาคม 2563 ครับที่หอประชุมโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์ตั้งอยู่เลขที่ 284 หมู่ 14 ตำบลหนองไผ่ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ แม้ว่าจะผ่านพ้นช่วงกิจกรรมวันครูในห้วงเดือนมิถุนายนมาแล้ว เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 แต่ทางคณะผู้บริหารยังคงเล็งเห็นถึงความสำคัญ จึงได้มีการจัดกิจกรรมพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2563 ขึ้น เพื่อให้ลูกศิษย์ทั้งหลายได้ระลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์ แม่พิมพ์พ่อพิมพ์ของชาติที่ได้สอนสั่งอบรมวิชาให้ โดยมีดร.บัณฑิต ครุฑทางคะ ผู้รับใบอนุญาตผู้จัดการโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์ พร้อมด้วยมิสวรรณวิมล ครุฑทางคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์ร่วมเป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พร้อมประกอบพิธีเจิมหนังสือเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีตัวแทนนักเรียนนำนักเรียนทุกระดับชั้น กล่าวบทบูชาครูพร้อมกราบลงพร้อมกัน เพื่อระลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์ จากนั้นผู้แทนครูและผู้แทนนักเรียนได้นำพานไหว้ครูพร้อมพวงมาลัยมอบให้กับดร.บัณฑิต ครุฑทางคะ ผู้รับใบอนุญาตผู้จัดการโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์และมิสวรรณวิมล ครุฑทางคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนกุลดิศวิทยานุสรณ์ซึ่งบุคคลทั้งสองถือเป็นครูของครูในรั้วสถานศึกษาแห่งนี้ ซึ่งกิจกรรมภายในงานเป็นไปด้วยความเรียบง่าย สอดคล้องกับวิธีการปฏิบัติ รักษาระยะห่างทางสังคมและสวมหน้ากากเข้าร่วมกิจกรรม ขณะเดียวกันแม้ว่ากิจกรรมไหว้ครูของปีนี้จะถูกเลื่อนกำหนดการออกมา เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่สร้างความประทับใจ และถูกถ่ายทอดรุ่นต่อรุ่นของชาวกุลดิศวิทยานุสรณ์นั่นคือ บรรดาศิษย์เก่าที่สำเร็จการศึกษาไปแล้วและกำลังศึกษาต่อในหลายสถาบันที่มีชื่อเสียงต่างยังคงกลับมาเข้าร่วมพิธีไหว้ครูและเยี่ยมเยียนรุ่นน้องอยู่เสมอด้วยบรรยากาศที่แสนอบอุ่นอันเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองอย่างแท้จริงสำหรับความสำคัญในพิธีไหว้ครูคือการที่ศิษย์แสดงความเคารพยอมรับนับถือครูบาอาจารย์อย่างจริงใจว่าท่านเป็นผู้ที่เพียบพร้อมด้วยคุณธรรมความรู้ศิษย์ในฐานะผู้สืบทอดมรดกทางวิชาการจึงพร้อมใจกันภาวนาตัวรับการถ่ายทอดวิชาความรู้ด้วยความวิริยะอุตสาหะเพื่อให้บรรลุปลายทางแห่งการศึกษาตามที่ตั้งใจเอาไว้ ซึ่งการไหว้ครูนี้นอกจากจะเป็นธรรมเนียมอันดีงาม ที่มีส่วนโน้มน้าวจิตใจคนให้รักษาคุณงามความดี และช่วยธำรงรักษาวิทยาการให้สืบเนื่องต่อไปแล้ว การที่ศิษย์แสดงความเคารพยอมรับนับถือครู ตั้งแต่เบื้องต้นนั้น ก็มีส่วนทำให้ครูเกิดความรัก ความเมตตาต่อศิษย์อยากมอบวิชาความรู้ให้อย่างเต็มที่ และศิษย์เองก็จะมีความรู้สึกผูกพันใกล้ชิด เกิดความมั่นใจว่าตนจะมีผู้คุ้มครองดูแล สั่งสอนให้ไปสู่หนทางแห่งความดีงามและความเจริญก้าวหน้าสืบต่อไป